หลง หิว มา ซื้ออาหารใหม่ให้หลง มีโอวะนะสิกินซัมบอ เบิ่งหน้าคนหิว หิว หิวแต่ หิว หิว นี่ มีโอ หืม หน้าคนหิว หิว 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 ไปแล้ว อาหารใหม่ กินมึงดูอาหารใหม่ มีโอวาสั้นมันอีแซ่บบ่ หลงหลงสิเฮ็ดหยัง หลง เฮ็ดหยัง หลง มันเข้ามาบ่ได้ มันเข้ามาบ่ได้อย่าเฮ็ด มันเข้ามาบ่ได้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดย่านหมาติ ย่านหมาติ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมุ่งว่าสิขาด จักหากินหยัง หยอกกันกับแม่งนี่จ้ะหยอกกันกับแม่ง หลงหยอกกับแม่ง สวัสดีค่ะ เทศกาลของขวัญเนาะจ้ะ ไปซื้อของขวัญ ดอกไม้ ของขวัญสีห่อกับยูพุ่น แต่ว่าห่อบ่เป็นไหมจ้ะ
อันนี้นะคะของขวัญอันนี้เนาะจ้ะของขวัญมันเป็นลำโพงบลูทูธเนาะลำโพงบลูทูธเขาบอกว่างบสามพันแต่ว่าไม่ได้ลำโพงบลูทูธกับแนวหนีผมเนาะแต่ว่าแต่ว่าผู้ชายจับได้เขาไม่ใส่ลำโพงบลูทูธเนาะจ้ะเครื่องนี้ไม่เด็กเขาหนีเขาบอกว่าเป็นสองอย่างสิ พอเป็นบอลเท่านั้นจ้ะ ที่พอเป็นบอลเนาะ ไม่ว่ามันกับพ่อไม่ยากหรอกเนาะมันอาจจะพ่อไม่ยากอะไร เราก็แค่เอาวาง เราก็แค่เอาวางเนาะคือว่าขนาดเอาวางได้เลยดิ งานฝีมือนี่บ่ขนาดเลยเนาะจ้ะบอกซื่อๆแค่เราเปลี่ยนเลย นี่ตัดใจใส่ หาส่วนมันที่ใส่ละบอกในงานฝีมือนี่มันเฮ็ดบ่เป็นเลยเนาะไม่ใช่ว่าทำไม่เป็นคือทำเป็นแต่มันก็ออกมาไม่สวยนะจ้ะบ่งามแบบเป็นคนบ่สร้างเป็นคนแบบจะเฮ็ดได้เอาตัวรอดได้จ้ะแบบบ่ได้ไปจ้างเขาหรือว่าบางคนก็โอ้เป็นเรื่องง่ายๆใช่ป่ะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็ยากอยู่นะจ้ะ เขาอาจจะติดหน่อยเนาะแต่ว่าของมึงแบบใหญ่ไปเลยอลังการอ้าว นี่ เลือกเอาสีแบบใช่ใช่นะจ้ะ นี่ นี่ก็ถูกนั่นนั่นโอ๊ย สร้างกับสร้างดีละ เนาะ ยามโรงเรียนเนาะจ้ะแต่สมัยตะกี้คิดก่อนว่า ผู้ให้ห่อของขวัญไปจับฉลากเนาะเอาหนุ่มนั่นเนี่ยใส่นี่เนี่ยได้สี่บาทไปซื้อขนมไม่จับของขวัญน้ำเขาไม่ได้จับ ในมานี่แหละไม่เห็นงานจ้ะ ไปจับของขวัญนี่แหละเนาะ โอ้ยเป็น ของขวัญให้มึงบ่ล่ะ ไม่จังเป็นเบี้ยวๆสิล่ะพี่น้อง งบสามร้อยภาษาว่าแต่ว่าของมันนี่ก็เกินสามร้อยแล้วจ้ะได้ไปแล้วหนึ่งข้างเนาะนี่ <laughs> เป็นกล้องละก็ถือมาหลายอันพอจ้ะโอ้ยเบิ่งหลายหน่อยเลยเฮ็ดบ่งามบ่งามค่ะอืมบาทนี้มาอ่อนซ้อนของขวัญเห็นเนาะจ้าเพิ่นเป็นของขวัญบ่นี่เป็นของขวัญมันจะเป็นยังเนี่ยอืมเป็นงามไปดินี่ค่ะได้แล้วเขาเอิ้นว่าห่อตามมีตามเกิดมาจ้ะย่างงูขึ้นมาเป็นเหล่าเนาะเพื่อนเขาว่าเป็นเหล่าคืออะไรเหลือตรงปลายมันตรงปลายมันจะพับตรงปลายมันจะพับแบบนี้แล้วนะจ้ะพับเหมือนมือเป็ดจอกคนเขาเฮ็ดอยู่ร้านเนาะบางคนก็จะว่าง่ายๆแต่สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นแต่บ่มีแนวง่ายดอกนะจ้ะสำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นต้องเข้าใจอันละเก้าบาทนี่จ้ะกระดาษกระดาษห่อของขวัญนี่อันละเก้าบาทอันละเก้าบาทซื้อมาสามอันเก้าสามกับยี่สิบเจ็ดบาทนะจ้ะลงทุนขนาดมันก็จะบ่งามปานใดเนาะตอนน้อยๆมันห่ออีนูอาญาไปจำนำเขาเนาะบ่พ่อใหญ่เป็นคนห่อให้เนาะนี่แล้วฝั่งนี้นี่
นี่นะจ๊ะเสร็จไปแล้วหนึ่งอันห่อง่ายมาก <laughs> ห่อง่ายมากจับบับบับบับและแล้วมันก็เสร็จบ่ได้เฮ็ดขายนะจ๊ะเฮ็ด <laughs> บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดฝีมือเจ้าของเนาะจ้ะมันก็เลยได้แบบนี้ก็เลยได้แบบนี้เนาะแต่มันก็สวยอยู่แต่คนเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดบ่เป็นอีหลีเนาะจ้ะแบบว่าบ่สร้างสินะ <laughs> มันก็เป็นการห่อของขวัญที่กระโปกกระเปกนี่ค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว <laughs> นี่ค่ะห่อแป๊บนึงเนาะใช้เวลาประมาณห้านาทีเสร็จแล้วเขาอาจสิเบิ่งขึ้นเหล่าเนาะแต่จริงมันไม่ใช่เหล้า <laughs> มันคือลำโพงบลูทูธเดี๋ยวต่อไปกันสิห่อเครื่องหนีบผมจ้ะเสร็จแล้วห่อของขวัญแบบจำเป็นจำเป็นนะจ๊ะ